สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่สนใจรถมือสองนะครับทุกคนทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่องครับส่วนรถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาซอยเสรีไทย หกสิบแปด ครับแยกหนึ่งครับมีนบุรีครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านมีนบุรีนะครับ ต้องบอกกันครับช่วงนี้นะครับเราเปิดสาขาใหม่แล้วนะครับสาขาที่สามนะครับที่สุนทวงศ์ สี่สิบหก นะครับแขวงลาดผักชีนะครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับห่างจากเสรีไทยครับไปประมาณไม่ถึง สิบ กิโลนะครับเรามีด้วยกันครับสามสาขาครับตรงข้ามฝั่งซอย เก้าสิบห้า นะครับที่เสรีไทยอีกหนึ่งสาขาสาขาที่สองนะครับวันนี้ด้านหน้านะครับผมบอกกันเลยครับช่วงนี้นะครับรถมือสองของเรานะครับมีเข้ามานะครับมีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน แต่ด้านหน้าผมพามารีวิวครับรถ segment ของตัว SUV ห้า ที่นั่งคันนี้ครับเป็นถือว่าเป็นแบรนด์ครับในราคาประหยัดเลยนะครับมาพร้อมกับราคาคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย เท่านั้นครับก็ Honda ครับ HRV หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ครับเป็นโฉมปี สองพันสิบห้า ครับเป็นงานสีน้ำเงินครับต้องบอกก่อนว่าสีน้ำเงินนะครับถ้าดูจากผิวเผินนะครับคันนี้ครับถือว่าเป็นสีที่มันดูสวยสว่างนะครับนวลตามากขึ้นไฟด้านหน้ารุ่นนี้นะครับได้เป็นงานไฟของตัวหลอดลูกแก้วสองหลอดนะครับเป็นรุ่นของตัวหน้านะครับของตัวรุ่นโฉมนะครับตัวเก่าแต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นโฉมตัวนี้นะครับไม่ได้ถือว่าตกรุ่นเลยนะครับไฟวีครับของตัวหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daylight นะครับที่เป็นงาน แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้าจะเป็นงานสีนะครับออกสีสีดำนะครับตัดด้วยงานโครเมียมคาดตรงกลางพร้อมโลโก้ของตัว Honda นะครับเลขทะเบียนนะครับคันนี้รู้สึกว่าทำการคืนป้ายอยู่คงต้องการเปลี่ยนป้ายเลขทะเบียนใหม่เป็นของทางกทมนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ที่มาเป็นเครื่องยนต์เบนซินของตัว i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่ารองรับน้ำมันที่เป็น อี ยี่สิบ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอัตราการสิ้นเปลืองของการใช้งานคันนี้ตกอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ครับกิโลต่อลิตรนะครับถือว่าไม่ได้สิ้นเปลืองมากเกินไปนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับที่มาทำการปรับสภาพครับโคมไฟหน้าอาจจะมีการเหลืองของตัวงานของตัวโคมด้านหน้าเดี๋ยวต้องการขัดที่รองของตัวงานโคมให้ใสๆเลยนะครับงานสีกระโปรงเป็นงานสีเดิมนะครับคันนี้สามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงทั้งสองฝั่งสภาพสวยเดิมนะครับกระจายด้านหน้าจะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับเป็นงานตะแกรงนะครับลากยาวลงมาข้างล่างนะครับพร้อมกับงานสเกิร์ตของตัวด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไล่มาให้ดูงานครับด้านของตัวงานกระจกนะครับกระจกครับเป็นกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda เป็น Acoustic Glass ซับสิ่งของชั้นเรียบร้อยแล้วติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวสไตล์ของตัว HRV ในคันนี้นะครับถือว่าการขับขี่นะครับวงเลี้ยวนุ่มนะครับขับนั่งสบายไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับและบอกเลยว่าคันนี้นะครับมาพร้อมราคาในราคาคุ้มค่าเพียงแค่ สามแสนเเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไล่มากระจกมองข้างครับเป็นงานสีเดียวตัวรถปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับนะครับด้านข้างกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแผงประตูด้านหน้าเป็นระบบ smart entry ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวนะครับ Immobilizer ของตัว System Auto Alarm มีให้กระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda เป็น Acoustic Glass ซับเสียง สอง ชั้นนะครับคันนี้กันการเสียงรบกวนของตัวเข้าภายในให้เรียบร้อยนะครับต่อมาภายในของตัวรุ่นตัว E นะครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นตัวนี้นะครับยังไม่ใช่รุ่นของตัวเริ่มต้นนะครับรุ่นของตัวรุ่นของตัว ปี สิบห้า จะมีตั้งแต่รุ่นของตัวที่เป็น หนึ่งจุดแปด ตัว S ครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปของตัว E และมีรุ่นของตัว อี แอล ภายในนะครับจะได้เป็นงานเบาะหนังสีดำแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ระบบ Paddle Shift มีให้เรียบร้อย ระบบของตัวล็อกความเร็ว cruise control มีให้หน้าจอ touchscreen กล้องมองหลังนะครับพร้อมกับแอร์เป็นงานแอร์ auto ระบบเบรกไฟฟ้า auto brake hold ครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเบาะเดิมสวยเลยนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยงานช้ำของตรงงานเบาะครับของตัวด้านหน้านะครับต่อมาผมพามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว Airbag ความปลอดภัยคันนี้ครับมีให้รอบคันแล้วถึง เจ็ด จุดนะครับให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับว่าโครงสร้างของเรานะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีร่องของการเคาะงานหรือการตัดต่อของตรงงานโครงสร้างนะครับเรารับประกันด้วยครับบริษัทของเราเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีครับเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบรถครับจากบริษัท Inspection นะครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับลูกค้านะครับสบายใจได้เชื่อใจได้เรามีแพลตฟอร์มของการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้ลูกค้าดูแน่นอนนะครับต่อมาผมไล่ดูงานเสาบีด้านข้างนะครับให้ดูของน็อตนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับของตัวงานของน็อตด้านข้างนะครับงาน scuff plate ครับงานบุดไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของตรงด้านข้างรอยซอยไว้เป็น arc ครับสวยเดิมนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับแผงประตูนะครับจะขึ้นรูปด้วยงานพัสดุครับที่เป็นงานหนังหุ้มแล้วนะครับก็จะได้ลงจะได้เป็นงานครับออโต้นะครับของตัวงานครับด้านหน้าเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นด้ามจับงานโครเมียมนะครับแผงประตูวัสดุด้านข้างเป็นงานหนังหุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับไล่มาให้ดูงานตะเข็บของตัวนะครับแผงประตูนะครับไม่มีรอยของการเคาะงานหรือการชนโครงสร้างนี่คือสภาพงานแรกเข้านะครับเดี๋ยวผมทำการทำสปาเก็บหลังตรงงานครับให้รอบคันเลยนะครับ ด้านท้ายครับของตัว HRV คันนี้ออกแบบด้ามจับงานครับอยู่ด้านบนนะครับนะครับเขาจะออกแบบให้ดูมันดูราบเรียบครับและดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วเบาะแถวสองสามารถทำการปรับพับได้เผื่อเราต้องการพื้นที่ใช้สอยของตรงงานแถวสองด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเบาะนะครับด้านหลังสามารถทำการปรับพับระนาบนะครับลงไปนะครับได้นะครับทั้งสองฝั่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการปรับพับให้ดูนะครับว่างานของตัวแถวสองสามารถทำการปรับพับระนาบนะครับลงไปได้กุญแจนะครับผมมีให้สองดอกนะครับคันนี้ครับต่อมาผมพามาดูนะครับด้านหลังนะครับของตรงงานนะครับ เบาะปรับพับระนาบลงไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับของตัวเบาะของตัวนะครับด้านนั่งนะครับหรือทำการปรับพับระนาบลงไปได้เพื่อใช้พื้นที่ของตัวด้านหลังในการขนของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับให้ดูสภาพของตัวงานหลังคานะครับสภาพเดิมไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื้อนของตัวงานนะครับหลังคาด้านบนนะครับนะครับด้านท้ายนะครับจะได้เป็นงานไฟนะครับที่เป็นงาน แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับและคันนี้มีระบบของตัวความปลอดภัยเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สองจุด กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยรองรับน้ำมันที่เป็น อี แปดสิบห้า นะครับพร้อมด้านบนมีงานไฟเบรกให้สามเรียบร้อยนะครับต่อมาผมพามาดูด้านหลังของเจ้าตัว HRV รุ่นนี้นะครับถือว่าด้านหลังครับห้องโดยสารถือว่ากว้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานถาดรองนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับชุดประแจนะครับแม่แรงนะครับด้านล่างนะครับคันนี้นะครับผมมีให้หมดไม่ว่าจะเป็นงานล้ออะไรนะครับผมมีให้แต่ให้ดูงานด้านท้ายของตัวซีลก่อนนะครับเป็นงานซีลไข่นะครับสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยบุบของตรงงานด้านท้ายนะครับถือว่าคันนี้นะครับราคาดีเลยนะครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย เท่านั้นครับต่อมามาดูด้านท้ายนะครับของตัวงานฝาหลังนะครับหัวน็อตครับสภาพเดิมไม่มีรอยของการแกะหรือการขันของตัวงานของน็อตทั้งสองฝั่งนะครับกระบอกโช้คด้านท้ายนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับตะเข็บด้านท้ายไม่มีเรื่องของการชนหรือการเข้างานของตัวงานโครงสร้างนะครับผิวพรรณฝั่งขวานะครับสภาพเดิมนี่คือสภาพแรกเข้าที่มาทำการทำสปา หรือเก็บรายละเอียดของตัวงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสวอปเป็นอาร์คของตัวงานด้านข้างคันนี้ครับสภาพเดิมนะครับเบาะแถวหลังนะครับตึงๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูออปชั่นภายในของเจ้าตัวคันนี้นะครับ ไล่มาก่อนนะครับให้ดูงานโครงสร้างเสา A ฝั่งขวานะครับหัวน็อตด้านข้างแผงประตู ไม่มีเรื่องของการแกะและการขยับนะครับไม่ว่าจะเป็นสวอปเป็นอาร์คของตัวโครงสร้างแผงประตูขับนะครับกลมสวยเดิมนะครับ นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ central lock มีให้เรียบร้อยกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้เป็น one touch auto บานบุคคลที่ขับแล้วนะครับเบาะปรับจะเป็นงาน manual นะครับแล้วก็โครงสร้างของตัวงานเสานะครับด้านข้างนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับต่อมาผมพามาดูออปชันของตัวงานภายในดีกว่าครับว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับปุ่ม Engine นะครับมีให้ด้านซ้ายมือนะครับนะครับพวงมาลัยสภาพยังสวยเดิมนะครับคันนี้เดี๋ยวเขาจะทำการปรับแอร์นิดนึงนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยสามารถทำการปรับระดับได้นะครับสี่ทิศทางดึงขึ้นดึงลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฝั่งขวาระบบล็อกความเร็ว cruise control มีให้ และที่สำคัญคันนี้มีระบบของตัว paddle shift ของการเล่นเกียร์มือนะครับให้เรียบร้อยแล้ว แต่รุ่นของตัว อี แอล เขาจะมีงานสลูปด้านบนนะครับเพิ่มเติมมานะครับแต่คันนี้นะครับระบบไฟหน้าเป็นงานออโต้และไฟตัดหมอกมีให้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถปี สิบห้า ต้องบอกก่อนว่านะครับ Honda นะครับได้ความทนอยู่แล้วนะครับนะครับเลขไมล์ไม่ใช่ปัญหาหลักเลยนะครับผมบอกว่าดูสภาพของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ detail ของตัวด้านหน้านะครับระบบหน้าจอ touch screen คันนี้นะครับเชื่อมต่อระบบบลูทูธนะครับมีกล้องมองหลังนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับให้ดูสภาพของตัวงานนะครับด้านหน้านะครับให้ดูก่อนนะครับ detail นะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน Air Auto นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นงาน Air Auto หน้าจอดิจิตอลนะครับระบบเกียร์อัตโนมัติที่เป็น ซี วี ที ระบบมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับคันนี้มีให้หมดที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับแล้วก็งาน Air Console ด้านหน้านะครับจะเป็นงาน แอร์ทั้งสามโซนครับด้านหน้าให้เรียบร้อยแอร์เย็นๆเลยคันนี้นะครับและก็คู่มือนะครับของการใช้งานนะครับคันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สมุดของการรับประกันคู่มือนะครับการเข้า service นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับมีการเข้าศูนย์ maintenance service แทบทุกระยะเลยนะครับนะครับมาคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคา สามแสนนะครับเจ็ดห หมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ครับสไตล์ SUV ห้า ที่นั่งในราคาครับประหยัดไปใช้งานเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับซื้อเม้งที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ทักมาสอบถามไลน์ของตัวรถก่อนได้เลยนะครับเมื่อลูกค้าครับจะเป็นอาชีพนะครับพนักงานบริษัทครับข้าราชการนะครับอาชีพนะครับที่มีเอกสารชัดเจนครับลูกค้าที่มีเครดิตครับรับไปเลยดอกเบี้ยคันนี้ครับเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดนะครับเจ็ดเก้านะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถทักแชทหรือ add ไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวต่อมาผมพามาชมนะครับในส่วนตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันนะครับเครื่องยนต์คันนี้คือเครื่องยนต์สภาพแรกเข้านะครับใหม่ๆเลยยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับเครื่องยนต์เป็นตัว i v TEC ขนาด หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้รองรับน้ำมันที่เป็น E ครับ แปดสิบห้า เรียบร้อยแล้ว สภาพเครื่องยนต์นะครับให้ดูก่อนนี่คือสภาพแรกเข้า รถไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมานะครับคันนี้ครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ งานฝากระโปรงนะครับด้านหน้าไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับนะครับ ดูจากงานเบ้าโช้คซีลเดิมๆสวัสดิ์อาร์ตเดิมๆนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับแล้วก็ทำการทำสปาล้างห้องเครื่องให้ใหม่นะครับเช็คระบบไฟให้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับให้ดูครับส่วนของความร้อนเดี๋ยวผมทำการนะครับเปลี่ยนให้ของตัวงานด้านหน้า แต่ให้ดูงานฝากระโปรงก่อนนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยของการเคาะงานสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบสติ๊กเกอร์มอกอยู่เดิมนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมเก็บงานให้หมดไม่ว่าจะเป็นงานเบาะด้านในนะครับเปลี่ยนของเหลวทับถ่ายมันเครื่องตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับผมบอกเลยคันนี้ราคาคุ้มค่าอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับที่สำคัญเลยฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ add ไลน์ครับมาได้เลยนะครับเชื่อใจมั่นใจได้ว่าครับของเรานะครับมีสต็อกรถให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันครับก็จากกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องครับส่วนรถมาสองนะครับกับทางเมพยนต์ครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตชมรถสวยถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตครับชมรถสไตล์ SUV ครับไม่ว่าจะเป็น เจ็ด ที่นั่ง ห้า ที่นั่งนะครับระบบไฮบริดผมจะพามาอัปเดตในช่องนี้คันถัดไปนะครับวันนี้ครับทั้งเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ